SingleBeing Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล
การลดน้ำหนักอ่ะคือตอนลดมันลดไม่ยากอาจารย์แต่ว่าพอลดไปแล้วเนี่ยสักพักนึงมันก็จะเหมือนแบบมันนิ่งอะค่ะมันไม่ลงต่อแฮะจะต้องปรับยังไงคะแบบต้องอดมากกว่าเดิมไหมหรือจะต้องปรับยังไงดี
จริงๆแล้ว bottom line หรือว่าตัวหลักของการที่เราจะชนะ hit the plateau เนี่ยก็คือการมี muscle หรือการมีกล้ามเนื้อ วันนี้นอนไม่พอนอนไม่ดีเนี่ยค่ะ พรุ่งนี้เตรียมเลยอยากกินอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ขึ้นมา หรือว่า
อืม
หิวง่ายขึ้น สุดท้ายฮอร์โมนต่างๆมันหลั่งมาที่พุง
อืม
จบลงที่การ
อืม
อ้วนได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ กลับมาเจออีกครั้งนะคะกับหมอผิง และนี่คือ SingleBeing Podcast ที่อยากให้คุณรู้สึกมีความสุข พร้อมทั้งได้รับสาระความรู้ทุกครั้งที่เปิดฟังค่ะ วันนี้นะคะ สาระอัดแน่นมากเลยสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพเรื่องของการลดน้ำหนักหรือว่าดูแลหุ่นนะคะ หมอว่าปัญหาอย่างนึงของการลดน้ำหนักเนี่ยคือมันเหมือนแบบพอช่วงแรกที่ทำตั้งใจจะลดช่วงอาทิตย์2อาทิตย์แรกหรือเดือนแรกมันก็ทำได้นะแต่หมอเชื่อว่าคนที่ลดน้ำหนักจริงๆทุกคนจะเจอกับภาวะที่ลดไปแล้วน้ำหนักมันนิ่งค่ะ มันไม่ไปต่อแฮะ ทั้งๆที่เราก็ทำตัวเป็นเด็กดีเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่น้ำหนักมันไม่ไปต่อ ทีนี้บางคนก็อาจจะเริ่มคิดว่าจะทำไงดี ฉันจะต้องลดการกินมากกว่านี้อีกเหรอ ต้องอดกว่านี้อีกเหรอ หรือต้องเบิร์นมากกว่านี้อีกเหรอ หรือฉันทำอะไรผิดไปนะ ซึ่งวันนี้หมอก็เลยอยากจะมาชวนคุยในเรื่องของการทลายกำแพงของการลดแล้วน้ำหนักนิ่งนะคะ พอพูดถึงการลดน้ำหนักเนี่ย คนก็อาจจะคิดว่าหมอจะคุยเองจริงๆแล้วอ่ะ หมอก็คุยเองจนเบื่อแล้วนะเรื่องการลดน้ำหนัก เราไปฟังคนอื่นบ้างดีไหมคะ หมอมีคุณหมออีกท่านหนึ่ง ซึ่งก็ทำในเรื่องของการลดน้ำหนักมาเยอะประมาณนึงแล้วเช่นกัน แล้วหมอเคยฟังแล้วเนี่ย คุณหมอท่านนี้ก็คุยเรื่องลดน้ำหนักได้สนุกด้วยนะ ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวเราแบบว่ามีแขกรับเชิญมาคุยกันเรื่องลดน้ำหนักบ้างดีกว่านะคะ ค่ะ วันนี้นะคะขอเชิญพบกับคุณหมอไนซ์ แพทย์หญิงฐิติภรณ์ ตวงรัตนานนท์ Chief Medical Officer และ Co-founder FitSlot ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้จะมาแชร์ความรู้ให้พวกเราฟังในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย พี่ว่าประเด็นหนึ่งของการลดน้ำหนักอ่ะ คือตอนลดมันลดไม่ยากอาจารย์ แต่ว่าพอลดไปแล้วเนี่ย สักพักนึงมันก็จะเหมือนแบบมันนิ่งอะค่ะ คือทำเหมือนเดิมทุกประการนะ มันไม่ลงต่อแฮะ อันเนี้ยเข้าใจว่าอาจารย์ซึ่งให้คำปรึกษาเรื่องลดน้ำหนักมาเยอะ น่าจะเคยเจออยู่บ่อยอยู่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ มันเกิดจากอะไรคะ
อ๋อใช่เลยค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะคะ ไม่ใช่ปัญหาระดับชาติอย่างเดียวค่ะ ก็เป็นอะไรที่ทำให้คนที่ลดน้ำหนักเนี่ยอาจจะแบบเสียกำลังใจหรือว่าไม่รู้จะไปต่อยังไงเนาะค่ะ
ค่ะ อืม
หลักๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเริ่มที่แบบทฤษฎีที่ชื่อว่า Thrifty Gene Hypothesis อะค่ะ ก็คือ
อือฮึ
ย้อนกลับไปเมื่อแบบมนุษย์โลกได้กำเนิดเกิดมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนั้นเราอยู่ในถ้ำเนาะ
อือฮึ
แล้วเราก็หาอะไรกินยาก แล้วร่างกายเราก็ไม่อยากตายนะ
อืม
มันก็ต้อง
อืมอืม
พยายามปรับเมคานิซึมของตัวเองเนี่ยให้เก็บทุนสำรองทางพลังงานเอาไว้ตลอดเวลา
อือฮึ
ซึ่งมันก็จะอยู่ในรูปไขมันต่างๆเนี่ยค่ะ ทีนี้พอการเวลาผ่านๆไปค่ะอาจารย์ผิงมันกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแค่กดมือถือปุ๊บอาหารก็เข้าถึงได้
อืม
แต่ยีนเรายังทำงานเหมือนเดิม
อา อ๋อยีนไม่ปรับตัว
ดังนั้น ไม่เลย ไม่ปรับตัวเลยค่ะ มันก็เลยอ๋อ
<chuckles> อะฮะ
โอเค ดีจังเลย มีอาหารเข้ามาก็เก็บ เก็บเก็บ
อา อา
กระบวนการมันก็เลยเป็นเหมือนเดิมตลอดเงี้ยค่ะ
อืมค่ะซึ่งอย่างเงี้ยค่ะคนที่ลดน้ำหนักแล้วมาเจอประสบกับปัญหาเนี้ยเนาะบางคนก็บอกว่ามันเหมือนเจอหน้าผาเนาะ Hit the plateau ในเรื่องตรงเนี้ย จะต้องปรับยังไงคะแบบต้องอดมากกว่าเดิมไหมหรือจะต้องปรับยังไงดี
ก็อาจจะต้องแบบเบื้องต้นก่อนเนาะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะสามารถลดน้ำหนักได้เนี่ยค่ะง่ายเลยก็คือให้เรากินน้อยกว่าที่เราใช้ใช่ไหมอันนี้เราเข้าใจกันแต่ว่า
อือฮึ
พอเมื่อกี้ที่บอกว่าเราพยายามเก็บพลังงานสำรองอยู่เนี่ยค่ะก็คือเกิดจากการ metabolic adaptation เนาะหรือว่าการปรับระบบเผาผลาญซึ่งในนั้นน่ะมันก็จะมีแบบรายละเอียดดีเทลย่อยๆเช่นปรับมันตั้งแต่การทำงานของระดับเซลล์ไมโตคอนเดรียการปรับฮอร์โมนที่แบบฮอร์โมนหิวให้มันมากขึ้นฮอร์โมนอิ่มให้มันลดลงกลายเป็นว่าไอ้น้ำหนักที่ลงกลายเป็นลงที่กล้ามเนื้อเป็นหลักมากกว่าไขมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วว่าการเผาผลาญด้วยพลังงานเนี่ยมันน้อยลงเข้าไปเรื่อยๆมันก็เลยเกิดกระบวนการที่อาจารย์พิงถามว่า
ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อืม
Hit the Plateau เนี่ยทำยังไงเนาะหลักๆแล้วเนี่ยมันจะประมาณ3ข้อค่ะที่เราอาจจะ
อืม ค่ะ
adapt เอาไปใช้ได้ให้มันผ่านพ้นวิกฤตการณ์ช่วงนี้ไปได้นะ
อะฮะ
ข้อที่1เลยเนี่ยค่ะก็คือกลับไปที่จุดเดิมก็คือเรื่องของโปรตีนที่เราต้องกินให้มากขึ้นนะคะเช่น
อืม
โปรตีนปกติเนาะเราจะแบบ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมใช่ไหมคะเราอาจจะเพิ่มเป็น
ค่ะๆ
1.2 ถึง 1.5 สมมุติว่า
อา
ในหน้า60เนี่ยค่ะอาจารย์เราก็
อือฮึ
กินโปรตีนสักแบบ 72 ถึง 90 กรัมต่อวันค่ะไม่ให้กล้ามเนื้อหายไปค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ อะฮะ
กล้ามเนื้อเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็เหมือนกันค่ะว่าน้องจะต้องไม่หายไปเพราะว่าน้องเป็นเตาเผาผลาญพลังงานของเรานะคะแล้วก็เราจะได้
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
ไม่หิวบ่อยเพราะโปรตีนมันย่อยยากกว่าค่ะ
ค่ะ อะฮะค่ะ
2นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของไฟเบอร์
อืม
พวกตัวไฟเบอร์หรือใยอาหารเนี่ยค่ะก็หาง่ายหาไม่ยากในประเทศไทยอย่างเช่นข้าวก็เป็นข้าวที่ไม่ขัดสีนะคะเป็นธัญพืชเป็นผักเป็นผลไม้ให้มากขึ้นค่ะพวกนี้ก็เช่นกันคือทำให้เราเวลาย่อยเนี่ยนานขึ้นอิ่มท้องอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ อืม อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลาที่กินผักกว่าจะเคี้ยวเสร็จนานไหมคะ
ค่ะ <chuckles> นาน <chuckles>
เดี๋ยวกว่าจะเคี้ยวได้นานมากเลยเนาะมากกว่าแป้งเงี้ยค่ะ มันก็ดึงค่ะ
ค่ะ
เป็นการชะลอให้ระยะเวลาการอิ่มเนี่ยมันมาถึงทันไม่งั้นเราอิ่มไปละเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ข้อที่3ค่ะ เป็นเรื่อง timing
อืม
อาจารย์ผิงเรามีการเถียงกันเนาะ IF ตอนนี้จะทำดีหรือไม่ทำดีใช่ไหมคะ Talk of the Town ใช่
อือฮึๆ
แต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะกลับไปที่ back to basic ค่ะ ว่าก็คือไม่ extreme ไปว่าแบบไม่กินมันเลยทั้งวัน ไม่กินมันเลย 2วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ท่องง่ายๆ กินแค่อาหารมื้อหลัก ไม่กินจุบจิบ แล้วก็ไม่กินอาหารหลังพระอาทิตย์ตก
อืม
พวกเนี้ย
อืม
มันก็จะช่วยได้
ฟังดูเข้าใจง่าย
ใช่ ไม่งั้นฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยค่ะ น้องก็จะหลั่งมาตลอดจนกระทั่งเราเกิดภาวะดื้ออินซูลิน
อืม อืม
แล้วก็ lead ไปเรื่องของความอ้วนได้ค่ะเนี่ยก็จะเป็น
อื ม
3 ข้อหลักง่ายๆที่สู้เพื่อผ่านตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืมน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าพอบางคนเนี่ยเนาะพอมาเจอภาวะน้ำหนักนิ่งไม่ลงต่อเนี่ยอาจจะพยายามไปอดโปรตีนไปกินให้น้อยลงอีกอะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้วปรากฏว่ามันตรงข้ามกับสิ่งที่อาจารย์ไนซ์บอกเลยว่าเฮ้ยจริงๆนะลองเพิ่มโปรตีนลองเพิ่มไฟเบอร์ใช่ไหมคะมันจะดีกว่าที่จะไปอดอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ
พูดถึงกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยนะคะจะขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของออกกำลังกายจำเป็นต้องปรับโปรแกรมออกกำลังกายยังไงไหมคะเพื่อที่จะผ่านพ้นไอ้ภาวะน้ำหนักนิ่งนี้ไปได้
อันนี้ก็สำคัญมากเลยเนาะ เราเข้าใจว่ามันสำคัญ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เราปฏิบัติยากถูกไหมคะ ยิ่งไลฟ์สไตล์สมัยเนี้ยทุกวันเนี้ยมันก็ทำให้เราทำงานเยอะ เวลาที่จะไปออกกำลังกายจริงๆจังๆเนี่ย มันอาจจะมีน้อย
คนไข้บางคนบอกมีเวลาค่ะขี้เกียจ
ค่ะใช่ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs>
ค่ะ ใช่ๆๆ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องแบ่งเป็น2อันหลักๆค่ะ ก็คือเดี๋ยวนี้มันจะมีอีกศัพท์หนึ่งคือกิจกรรมทางกายอะนะคะ
อะฮะ
ใช่
อาค่ะ
มันจะประกอบด้วย3อันเหมือนเพิ่มออปชัน อันแรกก็คือเรื่องของกิจกรรมทางกายจากการทำงาน
อืม
บางคนอย่างเช่น
อือฮึ
ทำสวนทำไร่ อันนี้ค่ะ พวกนี้ก็จะได้
อืมอืม อือฮึๆ
2คือจากการเดินทาง อันนี้คนในเมืองอาจจะได้เยอะ
อืม
เช่น เดินไป BTS หรือว่า
อืม
นั่งรถเมล์เดินไปป้ายรถเมล์เป็นต้น
อืม
พวกเนี้ยเราก็นับให้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็อันที่3ถึงจะเป็นอันที่เราเข้าใจว่าเป็นมันตลอดคือการออกกำลังกายแบบนันทนาการ
ค่ะ อืม อื
ซึ่งอันนี้คือการออกกำลังกายที่แบบ
มค่ะ
ออกจริงออกจังจะวิ่งจะทำ HIIT จะเวทเทรนนิ่งก็คือจะอยู่ในกลุ่มนี้หมดใช่ไหมคะ
อืม อืมค่ะ
ถ้าเป็นคนไข้ที่อาจารย์บอกเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะ
อืม
ปรับได้หลายอย่าง เช่นปรับว่าให้เขาเดินในวิสัยอื่นๆมากขึ้น ลุกขึ้นยืนระหว่างวัน
อืม
ลุกขึ้นยืนระหว่างทำงานแบบทุก 30 นาที จะไปเดินไปกินน้ำก็ได้ น้ำเปล่านะคะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะช่วยเสริมได้
อะฮะ คืออาจารย์พยายามจะให้เขาไปเพิ่มการ burn ในส่วนที่ไม่ใช่การออกกำลังกายถ้าเขาขี้เกียจออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ซึ่งอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ
อะฮะ
จะได้ไม่หมดกำลังใจว่าโห ถ้าไม่ได้ไปยิมแล้วหมายความว่าเราจะขาดการเผาผลาญตรงนี้ไปเลย ก็ไม่ใช่
อะฮะ
โลกยังไม่ใจร้ายขนาดนั้น
อืม อื
ค่ะ
มงั้นแสดงว่าก็คือถ้ากรณีมาเจอน้ำหนักนิ่งแล้วอาจจะลองประเมินว่าในการออกกำลัง3ส่วนเนี้ยมีส่วนไหนที่เรายังน้อยอยู่และให้ไปเพิ่มส่วนนั้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งสมมติว่าเราถนัดออกกำลังกายนะคะ คือจริงๆแล้ว bottom line หรือว่าตัวหลักของการที่เราจะชนะ hit the plateau เนี่ยก็คือการมี muscle หรือการมีกล้ามเนื้อค่ะ
อืมอือฮึ
ดังนั้นเรื่องของ weight training นะคะเป็นเรื่องจำเป็น คือเราไม่สามารถจะแบบ burn แต่ cardio แบบวิ่ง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 อย่างเดียวไปได้ค่ะ เราก็ต้อง
ค่ะ
สร้างตัวกล้ามเนื้อมาด้วย เพราะว่าตัวกล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญในเรื่องของการเพิ่มระดับเผาผลาญของร่างกายอย่างมากค่ะ
อืม
ในตารางกิจกรรมของการออกกำลังกายเนี่ย
อืม
แล้วแต่คนเนอะบางคนอาจจะ weight training อยู่ที่แบบ 2-3 วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น cardio
ค่ะ
หรือถ้าสมมุติจะ weight training ก่อนเนี่ยก็ weight ไปก่อนสัก 30-40 นาที แล้วก็เป็น cardio สัก 15-20-25 นาทีอย่างเงี้ยก็จะ
อา
perfect มากค่ะ
ค่ะเห็นด้วยเลยนะคะคือพี่อยากจะแชร์ว่าอย่างของพี่เนี่ยคือคนเราพอยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งการคุมน้ำหนักก็จะยากขึ้นใช่ไหมของพี่ก็
ใช่ค่ะ
cardio อยู่แล้ว weight อยู่แล้วแต่ว่าพอมาเดี๋ยวเนี้ยสิ่งที่พี่เพิ่มคือพี่เพิ่มเรื่องของ weight มากขึ้น เพื่อที่จะพยายามให้กล้ามเนื้อมันยังคงอยู่กับพี่เพิ่มเรื่องของ non exercise activity มากขึ้นก็คือแบบมีเลี้ยงน้องหมาค่ะ
อาค่ะ
<laughs> ไม่ได้อยู่นิ่งเลยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็แบบวิ่งตามเดินตามคือแบบเอาเป็นว่าได้นั่งเนือยนิ่งน้อยมากๆ <laughs> ใครที่อยากเพิ่มกิจกรรมแนะนำเลย
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ น้องแมวอาจจะไม่ค่อยวิ่งแต่น้องหมาเนี่ยวิ่งแน่นอนค่ะ
โอ้ไม่ได้อยู่นิ่งเลยค่ะ <laughs> เหนื่อยมาก
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้มาถึงเรื่องของอาหารละออกกำลังละอีกเรื่องนึงที่จริงๆอ่ะคนอ่ะจะไม่ค่อยตระหนักว่ามันส่งผลกับเรื่องของการลดน้ำหนักนั่นก็คือการนอนค่ะอาจารย์มีคำแนะนำยังไงในเรื่องนี้คะ
อืมใช่เลยค่ะเพราะว่าเรื่องของการนอนเนี่ยเราทำจนเราคิดว่ามันเป็นแบบ default คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบปกติเนาะหรือว่าเราก็ลืมไปเลยไม่ได้คุมอะไรเรื่องนี้แต่ชีวิตมนุษย์เนี่ย1ใน3มันคือการนอนใช่ไหมคะดังนั้น
อืม อือๆ อืม อือฮึ อืม
ธรรมชาติมันคัดสรรมาอยู่แล้วว่ามันมีประโยชน์เพราะว่าทุกช่วงเวลาที่เรานอนเนี่ยค่ะมันก็จะมีฮอร์โมนต่างๆที่หลั่งออกมาให้สังเกตได้เลยสมมติว่าวันนี้นอนไม่พอนอนไม่ดีเนี่ยค่ะพรุ่งนี้เตรียมเลยอยากกินอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ขึ้นมาหรือว่า
อืม
หิวง่ายขึ้นหรือว่าปวดหัวเครียดใช่ค่ะสุดท้ายฮอร์โมนต่างๆมันหลั่งมาที่พุง
ชัดเจน อืม
จบลงที่การ
อืม
อ้วนได้อย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืมๆจริงค่ะ
ก็อาจจะต้องปรับในเรื่องของการนอนอันนี้เราก็ standard นะว่านอน
อือ
6-8 ชั่วโมงต่อวันแต่ว่า
อือฮึ
ถ้าอยากจะไฮไลท์ให้กับคนยุคนี้เนี่ยค่ะน่าจะต้องไฮไลท์เรื่องของการเล่นมือถือก่อนนอนค่ะอาจารย์
อืม โอ้โฮ กิจกรรมยอดฮิต <chuckles>
ถูกต้องค่ะ ก็คือไถไปเรื่อยๆ มีทั้งแสงสีฟ้า
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้สมองมันไม่ได้สงบไม่ได้พักผ่อนใช่ไหมคะ
อา อะฮะ
คุณภาพการนอนเนี่ยมันก็จะไม่ดีค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเว้นเรื่องของการไถมือถือเนี่ยค่ะ
อืม
ดีที่สุดเนี่ยอย่างน้อยๆ1ชั่วโมง
อือฮึ
แต่ว่าไม่ได้ก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ก็ช่วยได้แล้วค่ะ
อืม ค่ะจริงๆเลยค่ะคือมันยิ่งไถมันก็จะยิ่งนอนไม่หลับเนาะแล้วพอนอนไม่หลับเราก็จะยิ่งอยากไถเพราะไม่มีอะไรทำมันก็เลยกลายเป็นวัฏจักรแล้วพอนอนไม่ดีปุ๊บตื่นเช้ามาก็อย่างที่อาจารย์ว่าเลยเนาะมันก็จะ craving อยากกินนู่นกินนี่นะคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม พี่ว่านะคือการลดน้ำหนักมันเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยหลายๆส่วนมากเลยทั้งอาหารทั้งออกกำลังทั้งนอนซึ่งบางทีคนไข้อะก็โฟกัสแค่ส่วนเดียวหรือว่าเข้าใจอะไรผิดๆอยู่เยอะอย่างอาจารย์ไนท์เนี่ยให้คำปรึกษาเรื่องลดน้ำหนักมาเยอะก็น่าจะเคยเจอความเข้าใจผิดๆที่คนมาคุยให้ฟังเวลามาปรึกษาไหมคะ
โอ้ มีหลายเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ ก็กลับไปเรื่องแรกเลยว่า คนไข้อยากลดน้ำหนัก แล้ว concern ว่ามันต้องเป็นแต่เลขน้ำหนักอย่างเดียว
อืม
ในบางครั้งเนี่ยค่ะ คนที่เข้าสู่กระบวนการลดน้ำหนักเนี่ย ไม่ได้จบด้วยการที่น้ำหนักลงนะคะ บางคนอาจจะน้ำหนักเพิ่มก็ได้ แต่ว่าเขา
อืม
เพิ่มด้วยกล้ามเนื้อที่มากขึ้น แล้วไขมันที่ลดลงค่ะ
อืม
อันเนี้ยจะมีผลดีกับสุขภาพอย่างมากเลย
อือฮึ
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมีพวกเครื่องชั่งน้ำหนักที่มันวัดเรื่องของมวลไขมันมวลกล้ามเนื้อได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอือฮึ
แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นอีกหมุดหมายหนึ่งให้เราสามารถที่จะดูได้ว่า
อืม
โอ้ อันเนี้ยเราผ่านกระบวนการนี้มา เรากินโปรตีนถึงกล้ามเนื้อเราไม่หาย ไขมันเราลดลง อันนี้ก็จะ
อือฮึ
ช่วยได้ หรือถ้าไม่มีเนาะไม่มีเครื่องชั่ง ง่ายสุดก็คือใช้ตัวที่วัดรอบเอวค่ะ
อืม
ใช่ เพราะเราก็ไม่อยากให้แบบไขมันในช่องท้องเยอะ
ค่ะ
อันนี้อันตรายมากเหมือนกัน พวกอ้วนลงพุงใช่ไหมคะก็
อ๋อค่ะ
ดูซะไม่ให้เกินส่วนสูงหาร2เป็นหน่วยเซนติเมตรอย่างเงี้ยค่ะ
อานี่ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งโอเค
ใช่ ใช่เลยค่ะ
อะฮะ
หรือว่าจำผิงเคยเจอคนไข้มาแบบ
อืม
อยากลดน้ำหนักเร็วๆอย่างเงี้ย มีไหมคะ
แน่นอนค่ะอยากลงเร็วๆอันเนี้ยเจอบ่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้แบบยาลดน้ำหนักที่อาจจะไม่ได้ผ่านอย.อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยก็คือเติบโตเพราะว่าเราอยากลดเร็ว
อะฮะ
แต่ว่าจริงๆเราน่าจะแบบเปลี่ยน mindset เนาะ เป็นลดอย่างปลอดภัยแล้วก็ยั่งยืนเงี้ยค่ะน่าจะเหมาะกว่า
อืม ถูกต้องค่ะ
ใช่
ลดช้าแต่ชัวร์เนาะ
ช้าแต่ชัวร์
อืม
แล้วก็ไม่ทำให้เกิดโยโย่ใช่ไหมคะ ทุกคนกลัวโยโย่ค่ะ
อืม ใช่ๆๆ
ยิ่งเร็วยิ่งโยโย่ค่ะ คนไข้ทั้งหลายค่ะ <chuckles> ใช่
อา <chuckles> นะคะ ฟังไว้เลย คือเร็วเนี่ยมันไม่ยั่งยืนอืม
ใช่ค่ะใช่อาทิตย์หนึ่งลงครึ่งโลลง1โลเนี่ยกำลังงามค่ะคือเดือนละ 3-4โลเนี่ยได้เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ โอเค แล้วมีอะไรอื่นๆอีกไหมคะที่เจอ
มีเรื่องแป้งค่ะ
อืม น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าแป้งเนี่ยหลายคนก็จะเข้าใจว่าแบบโอ้กินคีโตกินคีโตใช่ไหมมียุคที่คีโตดังเนาะแล้วเขาก็แบบตัดแป้งทิ้งไม่กินแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ความเป็นจริงก็คือแบบ
อือๆใช่ ใช่
ร่างกายเราเนี่ยตัวพลังงานพื้นฐานมาจากคาร์โบไฮเดรตเพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยหรือว่าแป้งเนี่ยยังจำเป็น
อืม อืม
มันไม่ได้มีใครที่เป็นแบบผู้ร้ายไปซะทั้งหมด
อือๆๆ
ตัวผู้ร้ายตัวจริงเนี่ยอาจจะเป็นพวกแป้งที่ขัดสีหรือว่าแป้งที่ผ่าน process มากกว่าเนาะ
อืม ค่ะถูกต้อง ค่ะ
เช่นเส้นต่างๆแป้งพิซซ่าขนมปังและตัวสุดท้ายคือน้ำตาลอันเนี้ย
ถูกต้องค่ะ
คือคาร์โบไฮเดรตที่เราต้องระวังแต่ว่าแป้งที่ดีใช่ไหมคะอย่างเช่นข้าวธัญพืชพืชหัวพวกนี้คือเรากินได้ไม่มีปัญหาอะไร
อะฮะ อา
ค่ะ
จริงๆนะเรื่องนี้เพราะว่าพี่เคยแบบเหมือนไป งานหนึ่งแล้วพี่ก็ตักข้าวกินเงี้ย แล้ว ก็มีคนถามว่าอ้าวอาจารย์ผิงกินแป้งด้วยเหรอกินแป้งได้ยังไงเนี่ย
<chuckles> อาจารย์ตอบว่ายังไงคะ
<chuckles> ก็บอกว่าอ๋อมันก็แบบแป้งเชิงซ้อนกินได้แล้วมันไม่ใช่ว่าแบบคนเราดูแลสุขภาพหรือดูแลน้ำหนักเราจะห้ามกินแป้งอะไรเงี้ยก็อธิบายเขาไป แต่ว่าถ้าพูดถึงผู้ให้ตัวจริงนะพี่เห็นด้วยพี่ว่าผู้ให้ตัวจริงจริงอ่ะคือถ้าตอนนี้นะพี่ว่าน้ำตาลกับ processed food อาหารแปรรูป
ใช่ค่ะใช่โดยเฉพาะ Ultra Processed Food
ใช่เนี่ยผู้ร้ายตัวจริงนะอืม
ใช่ค่ะมันแฝงมาด้วยโซเดียมไขมันอะไรหลายๆอ่ย่างค่ะ
ใช ใช่ค่ะ แล้วทีเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยค่ะอาจารย์จริงมันอาจารย์เองก็อยู่ในวงการ Health Tech ปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีหรือว่ามีตัวช่วยอะไรในการลดน้ำหนักที่น่าสนใจบ้างคะ
ถ้าเป็นตัวช่วยเลยอะนะคะอันนี้เพราะเราเป็นแพทย์เนาะเราก็ต้องให้ความรู้คนไข้ในเรื่องของยาด้วยเนาะอย่างเช่นยากลุ่มที่เป็นฮอร์โมน
อืม อืม
GLP-1 อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่คนไข้อาจจะรู้ในนามปากกาลดน้ำหนัก
อือฮึ อาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ฮอร์โมนช่วยควบคุมความหิวแล้วก็ทำให้อาหารมันไหลผ่านกระเพาะออกไปช้าลงแล้วทำให้อิ่มนานขึ้น
อือ อือฮึ อืม อืม
ไม่โหยไม่กินจุบจิบอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่มีการผ่านเรื่องของการศึกษาต่างๆนานามากมายว่าได้ประสิทธิภาพแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็ต้องได้รับการดูแลโดยแพทย์โดยสถานพยาบาลค่ะอย่าซื้อใช้เองอย่าแบบ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
Shopee Lazada ใช้เองอย่างเงี้ยคือไม่ได้ใช่มีของปลอมก็มีหรือว่า
อืม โอ้อันตรายมากๆอืม อืม
ถึงของแท้เวลาฉีดไปเนาะคนไข้บางคนไม่กินเลยค่ะก็จะกลับไปสู่
อื ม
จุดเดิมค่ะลดเร็วจริงแต่สักพักก็คือโยโย่ใช่หรือแต่อ้วกแตกอ้วกแตนขึ้นมาก็ไม่รู้จะหันหาใครอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืมอือฮึ อืม <chuckles> <chuckles>
ก็เป็นอะไรที่ต้องระวังค่ะใช่
ค่ะอะฮะๆ
แต่ส่วนพวกเครื่องมือทางดิจิทัลเนาะต่างประเทศเนี่ยค่ะก็จะมีตัวอย่างให้เห็นเยอะค่ะอย่างเช่นพวก
อืม
ในคนไข้เบาหวานเนี่ยเขาก็จะติดเครื่องวัดระดับน้ำตาลแล้วก็ดูเลเวลน้ำตาลของคนไข้ในแต่ละวันเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันควบคู่ด้วยว่า
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
วันนี้กินข้าววันนี้กินข้าวโอ๊ตวันนี้กินแตงโมแล้วน้ำตาลขึ้นเท่าไหร่ยังไงเขาก็จะเป็นการ
อืม
ใช้ AI ต่อในการที่จะพยากรณ์ว่าอ้าวแล้วถ้าวันนี้ไปกินคุกกี้น้ำตาลจะขึ้นไหมแค่ไหนกลุ่มนี้ก็จะ
อืม อื
มีเหมือนกันในการช่วยปรับค่ะ
ม อือฮึ
หรืออีกทีนึงก็จะเป็นแบบการใช้
ค่ะ
coaching ต่างๆเช่นแบบ
อือฮึ
เขาจะเรียกว่า Digital Therapeutic ค่ะให้เรา
อือฮึ
คิดง่ายๆไปเลยว่ามันคือยาแบบดิจิทัลที่ต้องผ่านอย.ของประเทศนั้นๆไปค่ะกลุ่มเนี้ยมันก็จะเป็นตัวช่วยในการที่จะติดตามตัวเราเองแล้วก็มีโค้ชในการช่วยติดตามต่อค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่าง Fit Slot นี่ช่วยยังไงได้บ้างไหมคะ
ถ้าใน Fit Slot เนี่ยนะคะเราก็ตามชื่อเลยค่ะตัวฟิตเราจะฟิตแม้ว่าเราจะเป็นสล็อตด้วยเพราะว่าเราต้องปรับนิดนึงว่าคนไข้ที่อาจจะมีภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยค่ะคนไข้ก็อาจจะไม่ได้ขยับตัวมากในตอนแรกเราก็จะช่วยเหลือคนไข้ในอันดับแรกด้วยการปรับเรื่องของอาหารแต่จริงๆแล้วเราดูแลมากกว่านั้นค่ะก็คือเราจะดูแลคล้ายๆกับใช้การ
อืม
lifestyle medicine เข้ามาช่วยค่ะโดยเราก็จะทำงานร่วมกับโรงพยาบาลคลินิกหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอย่าง
อืม อือฮึ อือฮึ
Skin X นะคะที่จะช่วยในการช่วยทั้งผิวดีแล้วก็ลดน้ำหนักได้ค่ะคุณหมอในแพลตฟอร์มหรือในโรงพยาบาลในคลินิกนะคะก็จะสั่งจ่าย
อือฮึ อือฮึ อืม ค่ะ
Fit Slot เหมือนจ่ายยาค่ะแล้วทีนี้คนไข้ก็เข้ามาหาเราเราก็จะมีการประเมินปัญหาแล้วก็มีการติดตาม
อืม อือฮึ
คนไข้ด้วยกระบวนการการ coaching ดังที่กล่าวไปพร้อมกับเครื่องมือที่จะช่วยแนะนำการกินเฉพาะรายบุคคลค่ะแล้วก็พอเดือนนึงเราก็จะรายงานผลต่างๆกระบวนการทุกอย่างเนี่ยก็จะดีไซน์ให้เหมาะกับวิถีชีวิตของคนไข้เพื่อให้เกิดการยั่งยืนนะคะมากที่สุดแล้วก็ให้ผ่านพ้นช่วง
อืม อืม
weight plateau ได้เนี่ยค่ะ
อืมดีมากเลยคือพี่ว่าบางทีเวลาคนเราลดน้ำหนักเนี่ยต่อให้เราแบบอ่านทฤษฎีมาในหนังสือหรือว่าดูอะไรมาก็ตามเนี่ยแต่สุดท้ายอะเราจะอยากมีคนมา coaching อะค่ะพี่ก็เห็นมันก็มีตัวเลือกของคนที่รับเป็น coaching อะไรต่างๆตาม Facebook ตามเพจอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าใครจบอะไรมาหรือมีความรู้ที่ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างกรณีของ Fit Slot เนี่ย coaching โดยแพทย์เลยอย่างเงี้ยพี่ว่าก็เป็นอะไรที่น่าจะเชื่อมั่นได้มากกว่านะคะ ทีนี้ถ้าคนที่สนใจอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Fit Slot นี่ต้องไปดูที่ตรงไหนได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.fitslot fit นะคะแล้วก็ slot แบบตัว slot ค่ะ
อืม
.co.th ค่ะ
อืม
เราก็จะมีลิงก์ให้แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ในนั้นได้เลยค่ะ
อือฮึ
หรือว่าในเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ
อืม
ชื่อเดียวกันค่ะ
อืมค่ะโอเคเลยค่ะก็วันนี้นะคะก็คิดว่าได้ความรู้นะคะแล้วก็เทคนิคนะคะในการที่เราจะต่อสู้เมื่อเจอกับภาวะลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักนิ่งนะคะแต่ใครที่ยังมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักหรือว่าข้อมูลอยากรู้เพิ่มเติมนะคะที่อาจารย์ไนซ์เล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็ติดตามได้ในช่องทางของ Fit Slot เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณหมอไนซ์แพทย์หญิงฐิติภรณ์ ตวงรัตนานนท์ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ใครกำลังลดน้ำหนักนะคะแล้วเจอปัญหานี้อยู่นะคะก็ลองทำตามที่คุณหมอไนซ์แชร์ทิปให้ฟังในวันนี้นะคะหรือว่าใครที่เพื่อนนะมีปัญหานี้ก็แชร์ไปให้เขานะคะแล้วทำแล้วได้ผลไหมเป็นยังไงก็เล่าให้ฟังกันนะคะจะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หรือว่าส่งมาที่ X ธิดาการ THIDAKARN ก็ได้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะฟังจบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังไม่ได้ subscribe ฟังอย่างเดียวนะคะกด subscribe กด follow ด้วยนะคะขอบคุณไทยประกันชีวิตที่ทำให้เรามาเจอกันในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต